สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Tump CK Channel วันนี้จะเป็นการ Unbox ของเรานะฮะทุกคน ก็คือเราเคยทำ Unbox ไปอยู่กี่อันเอง2เองมั้งอันนี้จะเป็น Unbox 3นะฮะทุกคน วันนี้เราจะ Unbox นี่นะฮะทุกคน ขาตั้งกล้อง Joby ขาตั้งกล้องตัวนี้นะฮะมีชื่อว่า ขาตั้งกล้อง Joby Telepod Pro Kit นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา Unbox ให้ดูกันนะฮะว่าในกล่องนี้ขาตั้งกล้องตัวนี้จะมีลักษณะอย่างไร สูงได้เท่าไหร่แล้วใช้งานได้ง่ายไหมนะทุกคน เดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราขอแกะกล่องเลยนะทุกคน ราคาของมันเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทนะทุกคน ถ้าทุกคนยังไม่อยากเริ่มตัวเนี้ยก็ใช้ประมาณอันเล็กกว่านี้ก็ได้ เน้นการใช้งานกับโทรศัพท์นะทุกคน แกะออกจากกล่องปุ๊บก็จะมีขาตั้งกล้องตัวนี้เลย แล้วก็มีเขาแถมหัวให้ คือเป็นหัวของ GoPro ตัวนี้ ใช้สำหรับกล้อง GoPro นะทุกคน พอเราเปิดมาปุ๊บก็จะเห็นเป็นขาตั้งแบบนี้เลย โดยปกติแล้วโจบี้เราจะเห็นที่มันเป็นปุ่มๆนะเห็นไหมทุกคน เอาไปคล้องกับที่ต่างๆ แต่อันนี้เหมือนขาตั้งปกติเลยสูงเท่าไหร่ ความยาวปกติ วันนี้เรามีที่วัดนะฮะทุกคนเป็นสายวัด ขออนุญาตวัดก่อน ความยาวก็คือประมาณ 26 เซน ประมาณ 26 เซนนะฮะทุกคน ความยาวนี้ 26 เซนก็คือจะใส่กระเป๋าเนี่ย กระเป๋าต้องสูงอย่างน้อย 26 เซน 30 เซนก็น่าจะปิดได้ในกระเป๋านะฮะทุกคน เมื่อก่อนเราใช้อันเล็กอันนี้ แล้วเราเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ความยาวเกือบ2เท่าของอันนี้เลย ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ขอเล่าก่อน ก็คือเมื่อก่อนนะฮะทุกคนเวลาเราถ่าย vlog กินอาหารเนี่ย เราจะใช้นี้ซึ่งยืดสุดประมาณนี้ ได้แค่นี้เองนะ อันนี้เป็นของ Ulanzi ป่ะ เป็นแบรนด์เนี้ยใช่ไหม เป็นของยี่ห้อแบรนด์นี้ ทั้ง2อันเลยอันนี้ด้วย ใช้2อันนี้คู่กันนะฮะ ที่ใช้อันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการไขปิดแบบนี้แล้วหมุนๆ ซึ่งเป็นการดูแลโทรศัพท์ของเราค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะฮะทุกคน ส่วนถ้าเป็นแบบนี้ที่เราไม่เลือกใช้เห็นไหมทุกคนเนี่ย มันจะค่อนข้างแบบยึดโทรศัพท์หนักมาก เรากลัวโทรศัพท์เป็นรอยกลัวแบบมันแตกอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้อันละประมาณ200 อันนี้ก็200 ไม่กี่ร้อยรวมกัน พอเราถ่ายใช่ไหมทุกคนมันก็จะประมาณนี้ เราก็หันหัวประมาณนี้ พอใส่โทรศัพท์ เราเป็นคนที่ถ่ายรีวิวอาหาร เราเป็นคนชอบไปกินอาหารใช่ไหมทุกคน เราถ่ายรีวิวอาหารเนี่ย พอถ่ายเราก็จะถ่ายด้านนี้เป็นอาหาร แล้วก็ถือเข้ามากินเลย สมมติกินอยู่อย่างนี้ปุ๊บ ถ้าอันนี้นะคือเมนูนี้ พอเอาเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ใช้2กล้องพร้อมกันเลย พอถ่ายไปสักพักใช่ไหมเนื่องจากขามันเล็ก สักพักมันคว่ำปับ ใส่จานอาหารน่ะ แล้วก็เลอะ ก็เลยแบบอุ้ย อันนี้ก็คือจะไม่ตอบโจทย์แล้วถามว่าเขาดีไหมดีนะถ้าไม่แบบเอนเขามากไปอ่ะหรือถ้าเขาทำแบบแนวตั้งได้ไหม สำหรับถ่าย ได้นะฮะทุกคนถ้าโทรศัพท์ไม่หนักมากนี่เอนอยู่นะ นี่มันได้เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นหัวที่แบบ หมุนได้เยอะไง ทุกคนควรเลือกหัวที่มันหมุนได้ค่อนข้าง หลายทิศนะฮะทุกคนมันจะสร้างหรือใช้ได้เยอะกว่าเดี๋ยวเรามาดู ขาตั้งกล้องตัวนี้กัน ก่อนอื่นเลยนะฮะทุกคนเปิดมาปุ๊บ ตรงนี้ มันจะมีที่ล็อกมันจะมีสัญลักษณ์ล็อกเห็นไหมนี่ตรงนี้ มันล็อกได้3ระดับ ปิดมาฝั่ง ซ้ายสุดเนี่ยคือล็อกสุดเลยเปิด 1 2 3ปลดล็อกได้3ระดับ ระดับที่3เนี่ยเอาไว้ปลดล็อกอันล่าง เห็นไหมแล้วก็หมุนไปล็อก ส่วนอีก2อันนี่ ก็มี2อันนี้ แล้วความสูงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเลยข้อเสียคือเมื่อกางปุ๊บ มันจะยังตั้งเลยไม่ได้ต้องปลดล็อกเราต้องปลดล็อกไประดับที่3ก่อน แล้วเอาเนี่ย เลื่อนลง นี่แล้วค่อยทำ แล้วถึงใช้งานได้ เขาก็จะมีสายนี้มาให้ด้วยแต่ค่อนข้างที่จะแบบ เกะกะสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้สำหรับการเซฟ เวลาเราถ่ายเซลฟี่ ได้อะเดี๋ยวมาดู ว่าเขากางได้ทั้งหมดกี่เซน อ่ะเอาที่แบบเตี้ยสุดก่อนอันนี้คือเตี้ยสุดสำหรับการใช้งานนะทุกคน ได้กี่เซน อันนี้คือ เบสิกเลยตั้งโทรศัพท์ จากพื้นสูงก็ประมาณจากกล้องนะ ประมาณ30ต้นๆ31 32 33เซน ประมาณนี้ ได้สูงสุดเท่าไหร่ขออนุญาตขึ้นสุดเลย ขึ้นสุดก็ต้องปลดล็อกให้สุดนะ นี่ขึ้นสุดก็ได้เท่านี้ ปุ๊บ อ่ะขึ้นสุดเลยระดับสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเซนประมาณ75เซนนะฮะทุกคนสูงสุดเลยคือ75เซน สูงนะถ้าตั้งบนโต๊ะสามารถถ่าย Content บนโต๊ะได้เลย เขาจะมีปุ่มตรงนี้สำหรับหมุนตรงนี้พอ ปลดล็อกปุ่มตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะแบบนี้ได้ หมุนแบบนี้ได้แล้วก็หมุนรอบทิศได้หมุนรอบได้ ดังนั้นเราก็หมุนให้ตรงกับหน้าเราก่อนแบบนี้หมุนให้ตรงกับหน้าเราใช่ไหม แบบนี้แล้วก็ปรับตรงนี้ให้ได้เท่าองศาปุ๊บแล้วเราก็ล็อก พอล็อกปุ๊บก็หมุนไม่ได้แล้วนี่ อันนี้ในลักษณะแนวนอน ถ้าเราจะถ่าย vlog แนวนอน หรือเราจะเซลฟี่ใช่ไหมทุกคน ถ้าเซลฟี่แล้วก็ปรับให้มันหันเข้ามาหาเราก่อน เซลฟี่ปุ๊บ คล้องแขนไปเลย จะได้ safe นี่ พอเซลฟี่ปุ๊บ นี่ อันนี้คือยาวแค่ระดับประมาณหนึ่ง เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะทุกคน และแข็งแรงด้วย นี่ แนวตั้งแบบนี้น่าจะปวดแขน ขอลองเป็นแบบแนวตั้งว่าสำหรับคนที่แบบถ่าย Content TikTok หรือวิดีโอแนวตั้งนะทุกคน ก่อนอื่นก็ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อน นี่ปลดล็อกตรงนี้ ปลดล็อกปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนให้มัน มานอนอย่างนี้ นี่ แล้วก็ปรับให้ตรงกับหน้าเรา พอดี หุยพอดีเลยทุกคนดูสิ นี่นะฮะดู ให้ทุกคนเห็น เดี๋ยวกดกล้องให้ดูเลย กล้องหลัง นี่ เป็นการถ่ายคอนเทนต์ที่พอดีเลย แล้วก็คือค่อนข้างแข็งแรงนี่เห็นไหม ไม่โยกด้วย ดีมากสำหรับใครที่ใช้ถ่าย TikTok เนี่ยโอเคเลย ยางตัวนี้ของเขาเนี่ยเป็นแบบหนืดจับแล้วมั่นคง ต่อให้มีเหงื่อก็ยังคงจับแล้วมั่นคงอยู่เพราะว่ามันเป็นแบบหนืดหนืดตรงหัวของเขาเนี่ยเห็นไหมที่มีตรงนี้ ทุกคนดู เป็นยางนะฮะทุกคนตรงนี้มันเป็นยางสำหรับ save กล้องของเราไม่ให้กล้องเราเนี่ยเป็นรอยนะทุกคน ถามว่ามันโอเคไหมโอเคนะ และมาดูขาข้างล่างของเขานะฮะทุกคน ถ้าทุกคนกลัวมันแบบตั้งแบบนี้แล้วเอ้ยกลัวมันแบบไม่มั่นคงอ่ะ ถ้าทุกคนแบบ กลัวที่มันจะแบบไม่มั่นคงใช่ไหม ขาข้างล่างนะฮะทุกคนเขาสามารถทำได้2แบบคือแบบแรกก็คือแบบนี้ตั้งแบบนี้เลย หรืออีกแบบหนึ่งคือกางขึ้นเลยหักขึ้นอีกนิดนึง แบบนี้ ปุ๊บนี่ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะกางได้แบบนี้ นี่สำหรับเมื่อเราเนี่ยมีพื้นที่เยอะนะฮะทุกคนแล้วก็กว้าง อาจจะเป็นแบบถ่าย ตั้งโต๊ะตั้งพื้นเนี่ยได้เลย แล้วก็ค่อนข้างนิ่งนะฮะทุกคนอันนี้คือนิ่งเลย นิ่งกว่าเดิมเลย ตั้งแบบแนวตั้ง ไลฟ์ได้ทั้งวันนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้ วิธีเก็บก็ไม่ยาก ก็ปิดเลย แค่นี้ ปลดล็อก ให้ถึงสุด เลื่อนลงแล้วก็ล็อกทุกครั้ง มาซ้ายสุด แค่นี้จบเลย แล้วก็แยกส่วน แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าได้เลยพกแค่นี้จบแล้ว ถ่าย vlog ได้แล้ว ไปเที่ยวทริปต่างจังหวัดต่างๆนะฮะทุกคนพกแค่นี้เลย หรือใครที่จะสนใจยี่ห้ออื่น ลองไป search ดูก็ได้สำหรับเราคิดว่าอันนี้เนี่ยโอเค vlog อะไรเซลฟี่ต่างๆสำหรับคนที่ไม่รู้ไอทีไม่ได้รู้เทคโนโลยีอย่างเรานะทุกคนก็จะรีวิวแบบนี้แหละ ก็คือรู้แค่นี้อ่ะก็คือมารีวิวให้ดูแค่นี้ unbox ให้ดู ลองใช้ให้ทุกคนดู ก็เดี๋ยวจะเอาขาตั้งกล้องเนี่ยไปลองใช้ในการ vlog ของการถ่ายอาหารในครั้งต่อไปดูนะฮะทุกคน
Hi.
สำหรับคลิปนี้ก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะทุกคนฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ฝากกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้เราขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะฮะทุกคน bye.